สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผม อ.ดำรงนะครับผมนะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 21 ก็เป็นอันว่าน่าเสียดายนะครับผม งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับผมนะ จะฟันไปที่ 3
กินสองขวดนั้นไม่หลับ
ตัวนี้นะครับผมนะ หลุดครับผม ฟันที่ 3 นะครับ เลขคี่ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องเอ่ยนะครับผมนะ ไปย้อนดูเอง ทีนี้ก็เอางวดที่จะถึงครับผม งวดที่จะถึงนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง คือให้ดูหมดทุกตัวเลยนะครับผมนะ งวดนี้เอาให้หมดทุกตัว ดูให้หมดทุกตัว ก็รัฐบาลไทยวันที่ 30 เดือน 12 นะครับ พ.ศ. 64 นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะตัดให้สมาชิกดู เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผมนะ ก็ลองดู งวดนี้ฟันไปที่ 7 ครับ ไม่ต้องเอ่ยเยอะครับผม ฟันไปที่ 7 นะครับผมนะ ก็ฮานอยก็วันนี้ก็ฟันไปที่ 6 กับ 7 ล่าง ฟันไปที่ 6 ไปเข้าที่ 7 ล่างนะครับผมนะ บนก็ฟันไปที่ 9 ครับผม ก็ออก 94 ข้างบนนะครับผมนะ อันนี้คือเอาลงให้หมดทุกชุดนะครับผมนะ ทั้งหมดมันคืองวดสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ เข้ามาหลุดไป 5 งวด 6 งวดแล้วนะครับผมนะ ในปีหนึ่งนั้นนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าหลุดต่อกันต่อเนื่อง มันไม่ใช่นะครับผมนะ สำหรับงวดนี้เลขคี่อยู่ที่ เลขคี่นะครับผมนะ สำหรับเลขคี่นะ 5 7 9 ครับผม เลขคี่นะครับผม อยู่ที่ 5 7 9 นะครับ สำหรับเลขคู่นะครับ เลขคู่อยู่ที่ 0 กับ 2 ครับผม อยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับ เลขคู่นะครับผมนะ เลขคี่ คู่ อ่ะ อันนี้ให้ดูวิธีทำนะครับผมนะ วิธีว่าทำไมผมถึงบอกว่าเลขคู่เลขคี่ งวดที่ผ่านมานี้เลขคี่ก็ผมก็บอกว่ามี 9 1 กับ 3 นะครับผมนะ ผมฟันไปที่ 3 เพราะว่ามันชนกันที่ 3 สำหรับงวดนี้ งวดนี้จะชนกันตรงนี้นะครับผมนะ เอา ขอโทษแป๊บนะครับผมนะ มันไม่สะดวกเท่าไหร่ นี่นะครับผมนะ สำหรับเลขคี่ชนอยู่ที่ 7 นะครับผม เลขคี่มี 5 มี 7 มี 9 แต่ชนไปที่ 7 นะครับผมนะ ชนไปที่ 7 ในเมื่อชนที่ 7 ก็ต้องเน้นไปที่เลข 7 ครับ สำหรับเลขคู่ครับ ชนไปที่เลข 0 0 กับ 2 นะครับผมนะ 0 กับ 2 เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง 8 บวก 8 เป็น 16 6 กับ 7 เลข 2 เลขเท่ากับ 10 นะครับผม เดี๋ยววันหลังคลิปหลังนะครับผมนะ ผมจะมาลงให้สมาชิกดูว่าเลขเท่ากับ 10 มันเป็นยังไง เลขเท่ากับ 10 งวดนี้คือ 3 4 5 3 4 5 นะครับผมนะ 3 4 5 3 4 5 ให้เป็นตัวรองนะครับผมนะ แต่ผมฟันไปที่ ตัวนี้นะครับผมนะ ฟันไปที่ 47 ครับผมนะ สำหรับถ้าเลขคู่มานะครับ เลขคู่มาก็ตัวนี้ รองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เด่นไป นี่นะครับผมนะ เด่น 47 นะครับผม งวดนี้นะครับผมนะ ถ้าเลขคี่นะครับผมนะ ยังเดินอยู่ที่ตัวเดิม ตัวที่สูตรที่เดินนะครับผมนะ ก็คือเลขคี่คือได้ที่ 7 นะครับผมนะ เลขคี่ได้ที่ 7 ผมไม่เคยเปลี่ยนสูตรนะครับ ถึงว่ามันจะหลุด ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมนะ เอาเลขเท่ากับ 10 มี 3 4 5 3 4 5 นะครับผมนะ ถ้า 3 4 5 เราจะวางไว้อย่างเงี้ยครับผมนะ พอสถานที่มันอาจจะแคบๆหน่อยครับผมนะ 3 4 5 ในเมื่อ 3 4 5 3 4 5 นะครับผมนะ เลขคู่มี 0 กับ 2 ก็ต้องตัวนี้นะครับผมนะ เป็นตัวรองไว้ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวรองนะครับผมนะ นี่นะครับผม จะเป็นตัวรองไว้ 2 4 2 5 2 7 นี้ก็รองนะครับผม แต่รองเด่นนะครับ 47 ครับ ถ้าเป็นหวยที่แบบว่า จะไม่เน้นนะครับผมนะ จะไม่เน้นให้งวดนี้ จะไม่เน้นมาก คือถ้าเอาตามหลักจริงๆก็คือ 47 นะครับผมนะ 47 เดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันมีเลขชนอะไรยังไง ให้ท่านสมาชิกไปทำดูนะครับผมนะ ที่ติดตามผม ผมจะมีมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้สมาชิกว่าให้สูตรไปว่ามันเลขชนมันเป็นเลขตัวไหนนะครับผมนะ ในเมื่อสถานที่มันแคบก็ ผมจะทำให้เลขชนให้ดูนะครับผมนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีสูตรหวยของตัวเอง หรือว่ามีสูตรแล้วก็อยากได้เลขชนก็ ผมจะบอกวิธีให้นะครับผมนะ งวดที่ผ่านมาผมบอกว่าเลขชนที่เลข 3 ทำไมมันเลขชนที่เลข 3 นะครับผมนะ ผมจะอธิบายให้ดู ตัวนี้นะครับมันออก 258 258 ข้างล่างมันออก 82 นะครับผมนะ ก็ดูดูเอาหน่อยครับผม ดูดูเอาหน่อยนะ เพราะว่าเลขชนนี่จะให้ของขวัญสำหรับท่านสมาชิกเพื่อเอาไปอย่างที่ผมบอกเชื่อไหม แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดหลุดทุกงวดนะครับผมนะ 8 ตัวนี้ครับผม 8 ตัวนี้ถ้าเราหาเลขคี่นะครับผมนะ เลขคี่คืออะไรครับ ก็มี 1 ครับผม เอ้ยไม่ใช่ ต้องเอา 9 ก่อนครับ คือนับจากเลขคี่ไปก็คือ 8 8 เท่ากับ 9 ครับผม 9 ก็คือเลขคี่นะครับ นะครับผมนะ 9 แล้วก็ 1 แล้วก็ 3 ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมไม่ใช่งวดนี้นะ 9 แล้วก็ 1 ก็ 3 จะหายังไงมาชนครับผมอธิบายก่อนนะครับ จะหาเลขอะไรมาชนนะครับผมนะ ก็คือว่า 8 บวก 2 ครับผม เท่ากับ 0 นะครับผมนะ เท่ากับ 0 เท่ากับ 10 นั่นแหละครับผม ก็ 0 บวกทีละ 3 นะครับ เท่ากับ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 ครับ นี่คือเราได้เลขชนแล้วนะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหม เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมนะ ให้ท่านสมาชิกที่บอกว่าทำไมผมถึงฟัน 3 งวดที่ผ่านมาฟัน 3 ก็ 13 ก็ 63 ในเมื่อตัวที่เรามันจับมันไม่มี สำหรับงวดนี้ เลขชนนะครับผมนะ มันออก 2 3 5 ข้างล่าง 8 3 ก็ในเมื่อ 5 ก็นี่นะครับผมนะ ก็ 5 7 แล้วก็ 9 นะครับ เนี่ย เลขที่เป็นเลขชนนะครับผมนะ เป็นที่เราจะมาชน ทีนี้เราก็บวกตัวนี้ครับ 8 8บวก3เท่ากับ 11 ครับ 1บวก3คงที่เท่ากับ 4 ครับ บวก 3 คงที่เท่ากับ 7 ครับ เลขชนนะครับผมนะ เลขชนก็คือ 7 นะครับผมนะ บางงวดมันก็ไม่ชนนะครับ เลขนะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเลขหวยนี่มันจะออกตัวไหนนะครับผมนะ เนี่ย งวดนี้ชนที่ 7 ในเมื่อชนที่ 7 เราก็มาตัดพวกนี้แหละครับผม เรามาตัดพวกนี้ ชนที่ 7 ตัวเดียวก็ 2 7 ครับผม 4 7 ครับ 2 2 จะมาไหม 4 จะมาไหม อันนี้ไม่ทราบได้นะครับผมนะ แต่ทีนี้ก็ตัวนี้ก็คือเลขคู่มันมีเลข 2 เราก็ต้องเน้นไปที่ตัวนี้นะครับผมนะ 2 7นะเน้นไปที่ 2 7 แล้วทำไมเลข 4 เน้นไปยังไงครับผม เลข 4 นี้มายังไง เลข 4 นี้ก็คือว่า เลข 4 คือเลขเท่ากับ 10 นะครับผมนะ เลขเท่ากับ 10 ก็มี 3 4 5 เนี่ยมันจะเน้น 2 ตัวนี้นะครับผมนะ เน้น 2 ตัวนี้อธิบายให้ฟังว่าสำหรับ 2 กับ 4 นี่มายังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมนะ สำหรับใครอยากถูกลอตเตอรี่หรือว่าอะไรท่านก็ลองเอาไปทำอย่างที่ผมบอก มันง่ายๆนะครับผมนะ มันง่ายๆสำหรับหาวิธีตัวนี้ ตัวนี้มันไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกงวดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหลุดทุกงวดสำหรับงวดนี้งวดที่จะถึงนี้นะครับผมวันที่ 30 นี่นะวันพฤหัสที่ 30 มีชนที่ 7 ครับผม 7 ตัวเดียวครับ 7 ตัวเดียวไม่รู้บนหรือล่างนะครับผมนะก็ลองให้ท่านสมาชิกไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดูก่อนที่มันจะหมด27เนี่ยมันมีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ27นะ47สำหรับพวกนี้ก็ตัวรองนะครับผมนะ24 25เพราะว่า2 3 4 5 3 4 5มันเป็นเลขเท่ากับ10นะครับผมนะเลข3 4 5เนี่ยตัวนี้ก็ตัวรองไปนี่นะครับ2 3 2 4 2 5ตัวรองไป4 3 4 4 4 5เป็นตัวรองอันนี้รองเด่นอันนี้เด่นนะครับผม47นะก็ให้สมาชิกไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูสำหรับฮานอยวันนี้ก็แสดงความดีใจชั่นอยู่ที่ในกลุ่มนะครับผมนะเสียดายฟันผิดไปนิดนึง6กับ7ฟัน6นะครับผมนะออกข้างล่างก็6กับ7ฟัน7ครับผมวันนี้ข้างล่างก็96ข้างบนก็น่าจะอะไร294หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมนะฟัน9บนนะครับผมนะฟัน9บนก็ขอให้สมาชิกรู้ว่านี่คือเป็นแนวทางนะครับผมนะเละเทะไปหน่อยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมนะจะให้หลานชายมาจับลูกบอลให้ท่านสมาชิกดูน้องเพชรกล้าเพชรกล้าจริงๆนะครับผมนะไม่ใช่ว่าเพชรกล้าตามที่อยู่ในรูปอันนี้คือหลานแท้ๆนะครับผมนะหลานก็7 เดือนแล้วครับผมนะก็อายุได้7 เดือนวันที่18ที่ผ่านมานี่แหละครับผมจะมาลองให้จับลูกบอลดูว่าที่ผ่านมาเขาก็จับได้อยู่ที่3 8 7 3 ตัวหล่น8หล่นก็เลยจับอีกครั้งหนึ่งก็เลยเป็น3 3 3 7ก็ทั้งหมดก็4ตัวสำหรับงวดนี้จะลองให้เอามาจับเผื่อว่าใครอยากดูว่าน้องเพชรกล้าที่เคยลงใน YouTube ให้ท่านสมาชิกดูว่าจะมีความเฉลียวฉลาดหรือว่ามีโชคมีลาภให้ท่านสมาชิกก่อนสิ้นปีหรือเปล่าก็จะให้ดูนะครับผมนะสำหรับเด็กที่ยังไม่ประสีประสานี่ก็คือว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม ตามเรื่องตามราวเขานะครับผมนะบางคนเขาก็จับ กำข้าวสารบ้างจับโน่นจับนี่บ้างก็ตีเป็นตัวเลขไปก็อาจจะถูกนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านรู้ว่านี่คือเป็นแนวทางในการหยิบจับลอตเตอรี่ดูแค่นั้นเอง 27 47 นอกนั้นก็เป็นตัวรอง อันนี้คือเอามาให้หมดให้ดูให้หมดนะครับผมนะ สำหรับ คลิปต่อๆไปผมจะบอกวิธีว่า 2 กับ 4 มายังไง นะครับผมนะสำหรับหวยรัฐบาลไทย ถ้าอยากรู้ข้อมูลก็ ติดตามไว้นะครับผมนะจะมีอธิบายให้ท่านสมาชิกดูเรื่อยๆ ว่าแต่ละสูตรแต่ละคลิปมันมา ตัวเลขมันมายังไง จะไม่ลงในสูตรเดียวนะครับ ผมจะไม่ทำย้อนหลังด้วยนะครับ บางเจ้าบางคนเขาก็ทำย้อนหลังมาดูเข้ากี่งวดกี่งวด ผมไม่ทำนะครับผมนะหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าสำหรับคลิปนี้ ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ